น้องๆนักศึกษาได้ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองใช้ฟรีเลยใช่ไหมครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ครับผม ยังไม่มีค่าใช้จ่ายครับไม่ไม่มีเลยครับ
สักบาทเดียวเลยครับ ไม่มีเลย
แพลตฟอร์มที่เป็นระบบสลับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเราออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสะดวกนะครับซึ่งจะเป็นระบบที่ง่ายนะครับและก็รวดเร็ว การเปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์น้ำมันมาเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเราอยากให้นักศึกษามีช่วงที่เรียนรู้กับเราด้วย
อ่า
และก็พร้อมที่จะถ่ายทอด ความรู้สึกและหรือ
ต่อต่อไปใช่ไหม
ดี เอ็นเอ เหล่านี้ออกไปอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยอยากให้เขามีช่วงที่เรียนรู้กับมันยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นมากกว่าการที่จะพาคนจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งผมยกตัวอย่างขอนอกเรื่องมาที่รถยนต์นิดหนึ่งนะครับคือมันมันมันเหมือนห้องส่วนตัวที่เคลื่อนที่ได้
ครับ จุดหนึ่ง ได้ครับ ครับผม อืมครับ
มอเตอร์ไซค์เองเหมือนกันครับมันจะค่อยๆเปลี่ยน เป็นได้มากกว่าที่จะแค่ขี่และพาไประบบความปลอดภัยระบบอย่างอื่นเนี่ยมันจะใส่เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ